สวัสดีครับ วันนี้ พบกับมาร์คในช่องของมีมาร์คอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้จะไม่ได้ทำเกี่ยวกับเกษตร หรือไม่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับกลางนาทั้งนั้น ก็วันนี้ เป็นวันที่หก วันที่หกนะครับ วันที่หกกันยา ซึ่งพรุ่งนี้มาร์คมีนัดฉีดวัคซีนเข็มแรก ก็ขอขออนุญาตเกริ่นก่อนเมื่อสัก สองสาม วันที่แล้วมีอสมขี่รถมาที่บ้าน แล้วก็บอกว่า ไปฉีดวัคซีนไหม ก็ ด้วยความที่มาต้องทำงานกับคนหลายๆคนเนาะ ก็โอเคว่าจะไปฉีด ซึ่งมันเป็นเข็มแรกไง มันก็ มันมันมีอารมณ์หลายๆอย่างทั้งตื่นเต้นทั้งกลัวทั้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตื่นเต้นก็คือเราไม่เคยฉีดวัคซีน แล้วเราไม่รู้ว่าภูมิคุ้มกันเราเป็นยังไง แต่สิ่งที่กลัวก็หลายๆอย่าง อย่างเช่นแบบอย่างที่เป็นข่าวกันอะไรเงี้ย มันก็มันก็กลัวหลายอย่าง ก็โอเคตัดสินใจจะลองไปฉีดดูในวันพรุ่งนี้ ครับ ก็ ในวันพรุ่งนี้เขาจะนัดประมาณ สิบโมง นะครับ ก็ คลิปเนี้ยมันไม่มีอะไรเลย จะ แค่ ลองดูว่า ถ้าฉีดไปแล้ว อาการมันจะเป็นยังไงสำหรับตัวมาร์กนะสำหรับคนอื่นอ่ะ คืออย่างที่เคยดูแล้วอ่ะ อย่างพวกเพื่อนกันก็จะมีแบบไม่เป็นอะไรเลย แล้วก็มีเป็นไข้บ้าง แต่ว่าเขาบอกว่าก็จะเมื่อยปวดแขนปวดอะไรอย่างเงี้ย ครับ ก็ เดี๋ยวมาลองมาดูในตัวมาร์กเองแล้วกันว่ามาร์กจะ มีอาการเป็นยังไง แต่บอกก่อนว่ามาร์กเป็นคนที่ทำงาน คือภูมิคุ้มกันมาร์กก็ค่อนข้างที่จะดี เพราะมาร์กเป็นคนทำงานเหมือนกับว่าเป็นการออกกำลังกายตลอดเวลานะครับ แค่ว่าตัวมาร์กเป็นคนผอม ก็ พรุ่งนี้ ก็จะไปกับแม่ แม่ก็จะไปฉีดด้วย แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า มันจะมีอาการยังไงนะครับ บอกก่อนนะว่าอันนี้สำหรับตัวมาร์กเองนะครับสำหรับ ใครที่ฉีดเข็มแรกแล้วอาการเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่า ใครเป็นไข้บ้างเออหรือไม่เป็นอะไรเลย นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พยายามจะถ่าย แต่มันจะถ่ายถ่ายในพื้นที่การทำงานของเขามันไม่ได้เราก็จะถ่ายแบบเป็นช็อตเล็กๆสั้นๆเอา แล้วก็จะมาสรุปผลให้ดูว่า ฉีดแล้ว ผ่านมา กี่ชั่วโมง อาการเป็นยังไงบ้าง แล้ว ผ่านมาหนึ่งวันอาการเป็นยังไงบ้าง อะไรประมาณนี้ก็ ขอย้ำนะครับว่านี่คือเข็มแรก เข็มแรกของมาร์คเลย บางคนก็ฉีดสองเข็มไปละ เอ่อ แล้วทุกคนก็บอกมาว่าเข็มที่สองสามารถจะป่วยจะเป็นไข้อะไรอย่างนี้ ก็โอเค เดี๋ยวลองมาลุ้นกัน ก็ ก่อนที่เราจะไปรู้ผลพร้อมๆกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มาร์คด้วยแล้วกันนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้ แต่พรุ่งนี้จะได้ถ่ายอะไรบ้าง อันนี้มาเองก็ไม่รู้เดี๋ยวก็จะพยายามถ่ายให้ได้แล้วกัน อาจจะถ่ายเป็นตัวเอกสารหรือว่าถ่ายในที่นั่งรอหรืออะไรเงี้ย แล้วก็ฉีดเสร็จกลับมา จะผ่านไปสัก สองสาม ชั่วโมงแล้วจะคอยอัปเดตแล้วกันโอเค วันนี้ต้องรีบนอนเพราะว่าต้องนอน เขาบอกต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ปกติม้าจะนอนน้อยมากคือจะนอนประมาณสี่ห้าทุ่มแล้วก็ตื่นหกโมงเพื่อเข้าฟาร์มก็คืนนึงจะนอนอยู่ประมาณหกชั่วโมงนิดแค่นี้เอง ก็มันก็ยังดีกว่าตอนทำงานนะแต่ตอนทำงานคือม้าจะนอนแค่ ถ้าวันไหนไม่มีงานก็คือได้นอนเยอะถ้าวันไหนมีงานก็ได้นอนแค่ชั่วโมงสองชั่วโมง โอเคป่ะเดี๋ยวเราไป รอชมวันพรุ่งนี้ แล้วก็วันต่อๆไป ภายในคลิปนี้ครับ ขอย้ำนะว่ามันเป็นของมาร์คคนเดียวอาการที่จะเกิดขึ้นกับมาร์คหรือมันจะไม่มีอาการเลย หรือมันมีอาการหนักหรือมันเป็นอะไรก็ช่างอันนี้คืออยู่ในภูมิคุ้มกันของมาร์คเอง นะครับก็ ยังขอย้ำว่ามันเป็นของมาร์คเองส่วนคนอื่นเป็นยังไงอันนั้นก็ต้องอีกเรื่องนึง โอเคเดี๋ยวคืนนี้ต้องนอนก่อน
โอเคครับวันนี้
เจอกันพรุ่งนี้ครับก็เป็น วันใหม่ ซึ่งก็เกือบเที่ยงแล้วตอนเนี้ยตอนที่อัดเนี่ยนะครับตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที ก็ซึ่งเขานัดไป ตอนเช้าเมื่อเช้านี่คือไปมาแล้วไปกับแม่มาแล้วเนี่ยดูรูปนี้ได้คือไปมาแล้ว ก็ ไม่ได้ถ่ายอะไรเลย ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะครับ ไปถึงปุ๊บ สิ่งแรกเลยคือเจอลุงกับเจอน้อง ก็ มีการพูดคุยกันเล็กน้อย แล้วพอไปถึงปุ๊บ บางคนอะฉีดเขาก็จะปวดหัวไหล่ใช่ไหมเขาจะขัดหัวไหล่ เขาจะมีอาการต่างๆบางทีก็แบบเออใจเต้นตัวร้อนหรืออะไรอย่างนี้ซึ่งมาร์คไม่เป็นอะไรเลย นี่ไม่เป็นอะไรเลย มีอย่างเดียวมีอาการอย่างเดียวคือ หัวร้อนนะครับ <laughs> โอเคก็จะมาบอกว่า มาร์คไม่ได้ฉีด มันมีเกิด เหตุการณ์อะไรไม่รู้จะบอกยังบอกยังไงดีอะคือพอไปถึงปุ๊บ เอ่อย้อนรอยไปก่อนย้อนรอยไปที่วันที่อสมมาบอกก่อนอสมบอกว่า เขาเขาเจอแม่ก่อนเขาบอกว่านี่ไปฉีดวัคซีนไหมเล่า อ่าหมู่บ้านเราเป็นวันที่เจ็ด ถ้าไปก็ไปเช้าๆนะคนจะได้ไม่เยอะ โอเคตอนเช้าคือณสุที่เป็นอสมเขามาบอกละ ก็ตัดสินใจว่าเออเดี๋ยวจะไปกับแม่เพราะมาร์คทำงานเกี่ยวกับคนหลายๆคนเนาะ ตกตอนเย็น ผู้ใหญ่บ้านประกาศอีก เออ ของเราเป็นคิววันที่เจ็ดนะครับใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็อยากให้ไปฉีด เออแล้วก็ เรามีรายชื่อมีคิวมีอะไรเงี้ยก็คือโอเคชัวร์ๆฉันได้วัคซีนละเข็มแรกซึ่ง เป็นเข็มที่รอมานานนมเน จน ทางเผ่าซาไกนึงเขาฉีดกันไปละเราคนปกติยังไม่ได้ฉีดเลย ก็แต่ตามตารางนะของตำบลโรงช้างตำบลที่มาร์กอยู่คือตอนบ่ายสอง ก็จะมี เขตปากทาง เขตคลองกระเชนแล้วก็เขตเมืองเก่าแล้วก็กลับมาเขตโรงช้างโอเคของเราอยู่บ่ายสองเราไปแต่เช้าเลยกะแบบถ้าลงทะเบียนปุ๊บเราก็ได้ตอนคนแรกๆเลยไปถึงปุ๊บ เจอลุงลุงบอกว่ามาร์คมึงมาฉีดปะ บอกอ๋อครับมาฉีด มึงอายุไม่ถึงหกสิบมึงไม่ใช่กลุ่มเจ็ดโรคที่เสี่ยงเขาไม่ฉีดให้วันนี้เขาไล่กูออกมาเนี่ยอ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ ก็เลยโทรหาผู้ใหญ่บ้านมามีเบอร์ผู้ใหญ่บ้านนะมาสนิทกับผู้ใหญ่บ้านโทร ก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวจะพูดภาษาที่ที่คุยกันนะนาทิว คือเนี่ยผมมาที่ท็อปแล้วเนี่ยมาที่เขาฉีดวัคซีนเนี่ยเขา เขาไล่ออกมา เขาบอกว่าฉีดเฉพาะอายุหกสิบ กับเจ็ดกลุ่มเสี่ยง ดูไหมผู้ใหญ่บ้านตอบไงบอก เออใช่ เนี่ยเขาเพิ่งมาบอกพี่อ่ะเพิ่งเพิ่งมาโทรหาพี่เมื่อตอนเจ็ดโมงเองโอ้โห บอกผู้ใหญ่บ้านตอนเจ็ดโมง พี่ก็เลยโทรไปหาผอ.ที่ อนามัย บ้านมาร์คเรียกว่าอนามัยนะไอ้ที่อะไรโรงพยาบาล โรงพยาบาลเขาเรียกอะไร โรงพยาบาลศูนย์ส่งเสริมสุขภาพตำบลอะไรเนี่ยเออเรียกสั้นๆว่าอนามัย พี่โทรไปหาผอ.อนามัยผอ.อนามัยก็บอกว่าเนี่ยจดหมายมาบอกว่า ตำบลเราอ่ะ คือวันนี้นะ คือสามารถ walk in ไปได้เลยใครจะฉีดก็ได้ไม่ฉีดก็ได้คำว่า walk in อ่ะ คือการเดินเข้าไปลงทะเบียนลงทะเบียนขอฉีดเลยคือถ้าเกิดวัคซีนหมดในวันนั้นก็ไม่ได้ฉีดถ้าวัคซีนมีเราก็ได้ฉีด สรุปใครผิดครับ ต้นขั้วมาจากโรงพยาบาลส่งมาหาอนามัย อนามัยกระจายข่าวให้กับผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่บ้าน ส่งให้อสมในเขตของแต่ละคน ซึ่งเราเป็นแค่ลูกบ้านเราก็แค่รับสารท้ายสุดคือจากอสม โอ้โหหัวร้อนนะครับ สรุปไม่ได้ฉีด คือคนอะที่ไปอะพอมาร์คจอดรถที่เขาฉีดวัคซีนจอดรถปุ๊บนึกในใจทำไมเขาเดินกลับกันเยอะจัง นี่เขามาถึงแล้วเขาฉีดกันเลยเหรอ คือคือเดินกลับเดินเดินเดินแบบ เดินกลับมาที่รถกันอะ ก็แปลกใจ อ๋อกระจ่าง แล้วมาร์คยืนฟัง คนอายุหกสิบอ่ะข้างในอ่ะตรงที่เขารอตรวจกันนะนะ ชื่อลุงอะไรสักอย่างแหละ อ่าของลุงยังไม่มีข้อมูลนะคะวันนี้ยังไม่ได้ฉีดเอ้าอายุหกสิบก็ยังไม่ได้ฉีดเนาะ ขนาดไม่มีข้อมูลก็ไม่ฉีด และในนั้นมีคนฉีดเข็มสองด้วยซึ่งเขาจะฉีดเข็มสองให้ก่อน เขาจะฉีดคนที่เข็มที่สองแล้วคนเข็มแรกค่อยมาฉีดตอนบ่ายซึ่งคนมีเป็นพันๆคน เขาจะทันไหม เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้น หัวร้อน กลับบ้าน ก็ เสียเวลา <laughs> แบบนี้ใครผิด ซึ่งเราเป็นแค่ประชาชน คนสุดท้ายที่รับสารข้อมูล <sighs> โอเคมาก็ไม่ได้ฉีด เข็มแรก ก็ผลัดไปอีกก็ต้องรอนู่นเลยครับ มีคำสั่งอีกทีว่า วัคซีนจะเข้าเมื่อไหร่คือตอนนี้ประเทศไทยเขามีวัคซีนกันหมดแล้ว พิจิตรอ่ะเพิ่งจะมาล็อตแรกล็อตรอบแรกเลย คือล็อตนั้น เอ่อพี่ชายอ่ะพี่อุ้ยเขาไปเล่น ดนตรี เป็นโฟล์กซองกล่อมบรรยากาศเมื่อประมาณสัก สามสี่ เดือนที่แล้ว นั่นนะครับคือล็อตแรกฉีดไปไม่กี่คนเอง และนี่คือล็อตที่สองเป็นล็อตของ อายุหกสิบกับเจ็ดกลุ่มเสี่ยงเออเขาเรียกอะไรเจ็ดโรคกลุ่มเสี่ยง โอเค เราเป็นคนธรรมดาเราแข็งแรง ก็ <sighs> นี่แหละเนาะ โอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับมาเหมือนกับว่ามาทำคลิปบรรยายมาคลิปทำคลิปบ่นอะไรสักอย่างนะเมื่อคืนอุตส่าห์นอนไว ไม่ได้ดูหนังเลย โอเคคลิปนี้มีแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ก็ ใครที่ได้ฉีดแล้วก็คอมเมนต์บอกหน่อย ใครที่ยัง ก็คอมเมนต์บอกหน่อยว่าทำไมมันถึงได้ช้าขนาดนี้ โอ้ยมีเงินเป็นหมื่นหมื่นล้าน วัคซีนโดสเดียวมันยากเย็นแท้เนาะ ถ้ามีตังค์กันไป ฉีดเองเลยเนี่ยเออเมื่อตอนติดไฟแดงอยู่ เออลุงที่ขายพวงมาลัยบอกว่า เขาขายพวงมาลัยอยู่สี่แยกเนาะเขาต้องเจอคนเยอะเขาต้องเจอรถหลายๆคันวันนึงเป็นสี่ร้อยห้าร้อยคันเขาบอกเขาต้องไปจ่ายเงินซื้อ วัคซีนฉีดเองเมื่อเข็มแรกเมื่อประมาณสามเดือนที่แล้วฉีดของ อะไรสักอย่างนะเขาบอกเสียไปเก้าร้อย ประชาชนต้องซื้อวัคซีนกันเองครับผม พี่แอมเจ้านายมาก็ ซื้อเองเข็มละพันกว่าบาท ลงทะเบียนซื้อเองโอ้ตาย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  แล้วลูกกระต้อยร่อยอย่างเราจะมีตังค์ไปซื้อไหมเนี่ย โอเคมาแล้วครับบ๊ายบาย เยี่ยมไทยแลนด์